ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
คืออาจารย์สมศักดิ์อย่าไปซีเรียสนะเดี๋ยวผมจะขาวมากกว่านี้
โอ้เขาไม่ไม่ไปกว่านี้แล้วลุงก็แซวแต่ผมขาว
พอแล้วขอโทษผมไม่รู้จักเขานะผมคิดว่าเขาเพิ่งขาว
เอาไหนบอกเคยเจอกันที่ธรรมศาสตร์
ตอนนั้นเขายังเด็กไว้ยังใส่กางเกงขาสั้นเขายังเด็กๆอยู่ ที่ธรรมศาสตร์ผมไม่เคยเจอผมเจอตอนเขาเรียนสวนกุหลาบนู่น หลังจากนั้นผมไม่เคยเจอเขาไปติดคุกผมเข้าป่าออกมาผมไปค้าขายเขาสอนหนังสือไม่เคยเจอกันเลย
อ๋อ
ก็เคยดูแต่คลิปเท่านั้นเองครับก็ชื่นชมยินดีนะ ที่เขาเป็นคนกล้าหาญชาญชัยกล้าพูดถึงเรื่องเจ้า ผมก็เลยหลงผิดเป็นชอบเจริญรอยตามอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยตรงนี้
อ้าวไม่ติเตียนเหรอครับ
ฮะ
ไม่ติเตียนอาจารย์สมศักดิ์เราจะได้รอดพ้น
ไม่ใช่คือ ผมเดินรอยตามเขาจน จนประเภทว่าเดินเลยเลยตามอาจารย์อีกนะรอยเท้าใหญ่กว่าอาจารย์แล้ว
หมายถึงกรณีเรื่องนี้ถ้าเราพูดถึงหลักการว่าการเกิดประชามติเนี้ยเกิดจากคณะรัฐประหารเราก็ไม่ควรจะไปนับว่ามันเป็นประชามติถูกไหม
มันถูกทั้งหมดแหละครับมันเป็นความเห็นของคุณเนี่ยความเห็นของคุณไม่มีถูกไม่ผิดหรอกคนอื่นก็เห็นเขาก็ไม่มีถูกไม่มีผิด
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
คุณจะโนโหวตคุณก็อ้างมาโอเคครับจบไอ้จะโหวตโนไปโอเคครับจบ ออกมายังไงก็ว่ากันไปแต่ว่า
หมายถึงมันเป็นรูปแบบการสู้ที่ปลอดภัยของเขาเขาเลยเลือกทำวิธีนี้ก็ไม่มาทำแบบลุงสนามหลวง
ไม่ใช่ปลอดภัยไงก็สู้ยังไงให้เขาไปโชว์ไม่เอาในหลวงอ่ะ
ไม่ใช่ก็ถึงได้บอกว่านี่ในระบบเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยเขาทำแบบที่เขาปลอดภัย
ก็ใช่ไงคือ
ทำถ้าทำแบบลุงก็ก็โดนแบบลุงไง
ข้อ ข้อที่หนึ่งผมขออภัยตะกี้นี่ผมพูดเกินเลยไปนะครับ คนอยู่ในเมืองเขาทำแค่นั้นแต่ไม่ใช่เขาทำเขาจะทำมากกว่านั้นแต่จังหวะนี้ที่เขาเปิดเผยทำนี้ที่ไม่เปิดเผยเขาทำหนักกว่านี้นะแต่ละคนที่มายืนเรียงกันเนี่ยนะ เขาทำมากกว่านั้นครับเขารู้ว่าเขาไม่เอากษัตริย์ คุณไม่ถามแต่ละคนมันไม่เอากษัตริย์ทั้งนั้นแหละ
ใครจะไปกล้าตอบลุง
ก็ใช่ ซี พี เบียร์ช้างเบียร์สิงห์คิงพาวเวอร์ไม่มีใครเอากษัตริย์ครับผมบอกคุณ
เอาซีพีก็หนุนรัฐบาลนี้นะครับ
มันต้องหนุนเพราะกษัตริย์มันจะฆ่าเอาถ้ามันไม่หนุน
บริจาคบริจาคที่สองสามร้อยล้านสิพี่
ใช่ทักษิณให้มากกว่าอีกไม่ด่าทักษิณนะเมื่อก่อนทักษิณให้เต็มเลยคุณหญิงพจมาน
เอาถ้าอ้างงั้นคณะรัฐประหารบอกถ้าไม่ทำก็ไม่ได้หรือว่ายังไง
ใช่ยังไงไปถวายพระเพลิงถวายพระพรคุณดูเขาซ้อมงานนะ ถวายพระพรวันที่เท่าไหร่วะเนี่ยมันเริ่มซ้อมมาแล้วนะ ใช่ไหมสิบสองสิงหาเมื่อคืนดูข่าวเยโสมมานะเยโสมก็ใส่วิกใส่ผมแล้วก็ทำดูหน้าตาแปลกๆไว้หลังๆ
ลุงก็ไปกล่าวหาใส่วงใส่วิกเขาอีกแล้วอืม
คือ ผมใส่มันดูรู้ว่ามันไม่เข้ากับหัว แต่ว่ามันก็ผอมลงไปเยอะนะถ้าเทียบกับไอ้ทอมไอ้ทอมอ้วนว้าวเรายังอ้วนอยู่อีก
โอ้ลุงก็วิจารณ์แต่เรื่องลูกลุงเขาเนี่ยแหละ
ทีนี้ ก็มันมัน
มีปัญหาอะไรกับลูกลุงสมชายหรือเปล่าเนี่ย
เออลุงทำไมก็โอ้
ไม่ใช่คือเดินมาเห็นมันอ้วนอยู่คนเดียวอะ
แล้วจะไม่ให้เจียมเขาบอกด่าเอามันด่าเอามันได้ยังไงครับ
เออเขานั่งฟังอยู่เนี่ย
ลุงเอาแต่เรื่องความอ้วนความอะไรเนี่ยลุงก็แซวไปเรื่อย
ไม่ใช่ ก็มันยังไงอ่ะแล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะฮะ มึงถามว่ามีหลักฐานมันก็เปิดทีวีดูมันอ้วนหรือเปล่า
ไม่ ตัดเดี๋ยวบอก
มึงต้องการหลักฐาน
เรื่อง เรื่องอื่นๆที่มันมีหลักฐานแน่นๆก็มีเยอะแยะ
อันนี้คือหลักฐาน อันนี้คือหลักฐานเขากินเยอะจริงไหมสมศักดิ์
ทำไมไปนั่งพูดแต่เรื่องอ้วนเรื่องอ้วน
สมศักดิ์เวลาคุณไปเฝ้าพระเทพนะ
โอ้ย
ไอ้ด็อกเตอร์ประวินก็มาบอกฮะเวลาพระเทพเชิญไปนี่พระเทพแม่งไม่คุยด้วยมันนั่งแต่กินไอ้ข้าวขาหมูมันนะ
เขาคุยเขาก็เขียนเล่าอยู่ครับ
มันคุยอะไรไอ้ด็อกเตอร์วินบอกไอ้ห่าคนที่อะไร
แต่เขาบอกว่าเปิดเผยไม่ได้ในวงคุยนั้นมันเป็นแบบว่าความลับ
เออมันเป็นเรื่องเออความลับ
ระดับ
วิชาการ
ครับ
ตรงนี้นะครับเขาแสดงได้เท่านั้นแต่ผมคิดว่าเขาลึกกว่านั้นนะ ปัจจุบันนี้ถ้าคนประเภทว่า ตระหนักแล้วว่าเผด็จการเป็นภัยยังไงนะ เขาก็คงเข้าใจว่ากษัตริย์ไทยมันก็คือหัวหน้าเผด็จการแต่เขาไม่พูด
ใครจะกล้าพูดนะครับลุงจะไปให้เข้าใจอย่างนั้นแล้วพูดอย่างนั้นได้ไงครับ
นะ และที่ทุก คุณคิดว่าผมไม่ได้พูดฮะ <laughs> ตรงนี้นะครับ สรุปก็คือ เราจะต้องโนถึงที่สุดนะ โนครึ่งๆกลางๆไม่มีประโยชน์มันก็เปลี่ยนตัวมาเรื่อยครับรัชกาลนี้ยึดอำนาจมาสิบเจ็ด สิบแปดครั้งนะมึงโนนี่มันก็ขึ้นมาอีก แล้วทุกวันนี้มีข่าวว่ามันไม่สนใจในประชามติเนี่ยมันมีแต่พวกเราสนใจแต่มันเฉยๆมันเฉยๆมันบอกมันบอก
ยังไงเขาก็ร่างใหม่ด้วยอำนาจเขาใหม่อยู่ดีถ้าไม่ผ่าน เขาก็บอกไว้แล้ว
มันบอกมันไม่ได้ร่างไว้ฉบับแรกบวรศักดิ์ร่างฉบับที่สองมีชัยร่างมันสงสารคนร่างไอ้ประยุทธ์บอกนะ
เนี่ย ครับ
ครับ
เออพี่น้องต้องสงสารคนร่างไอ้เหี้ยมันแปลก
คือ
สงสารแต่เหี้ยมึงมีเงินเดือนมึงจ้างกูไปร่างไหมล่ะ ไอ้ห่ามึงมาแต่ละคนเงินเดือนแล้วมึงขึ้นเงินเดือนหมดนะจริงไหม ไอ้ประยุทธ์เองนั่งตั้งยี่สิบตำแหน่ง
แล้วประวัติศาสตร์เขามาค้อนอะไรบ้างไหมแบบว่าทำไมตอนเขา
มันเล่นละครไอ้คนดูก็ประเภทประสาทมันเล่นละครลิงให้ดูไอ้บวรศักดิ์ก็งอนไอ้มีชัยพอไอ้มีชัยถ้าไม่ผ่านนะ ก็ไปเอาไอ้มีโชค
เฮ้ย
มีอะไรก็ว่าไป
จะใครใครจะมาร่างอีกครับถ้าเกิดผ่าน
เยอะแยะ ไอ้นักวิชาการเฮงซวยเมืองไทยมีเต็มเลย คุณไปหยิบมาตรงไหนก็ได้อธิการบดีดังๆที่ผมบอกนะทุกมหาลัยนะเออไอ้หมอรัชตะอีกคนหนึ่งลืมพูดถึงต้องขอโทษคุณรัชตะด้วยนะครับ
ลุงไปรู้จักอะไรเขาอีกบ้างเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่เฮี้ยจริงนะ ตอนมันเรียนอยู่นี่เสียงแหบๆไม่หมอเฮี้ยเสียงเออ มันเป็นหมอเสียงแหบนะ
ก็ไปว่าเสียงเขามีมีเรื่องอะไรวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปวิจารณ์
คนสองเสียงเออ
มันพูดนี่ผมเอาหูฟังมึงพูดอะไรวะนะฮะ
เสียงเขาลุง
คือไม่ใช่ลักษณะชายชาติทหาร
ฮะ
แหบๆแต่ว่ามันก็เป็นทหารจริงนะคือเป็นลูกมือลูกตีนทหาร
อ่า
แปลกอันนี้ต้องขออภัยคุณรัชตานะครับคุณเฮี้ยจริงอะไร ต้องขออภัยด้วยนะ
เพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยมาแซวกันหรือเปล่า
มันไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นเพื่อนกันไม่ได้เขาเขารุ่นเดียวกับกับกับหมอเหวงถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นเดียวกับเหวงนะ
คือลุงอย่างเช่นมาตอนเนี่ยการโหวตประชามติเนี่ยรับหรือไม่รับเนี่ยการไม่รับเนี่ย คือไม่รับกติกาของขั้วอำนาจก็คือมาจากเผด็จการซึ่งในหลวงแต่งตั้งมาเนี่ยอันนี้การไม่รับโหวตโนเนี่ยไอ้พวกไม่รับโหวตโนเนี่ยคือไม่รับร่างเนี่ยหมายความว่า ไม่เห็นด้วยกับกษัตริย์หรือเปล่า
จริงๆอะนะอาจารย์ปิยบุตรก็พูดไว้ว่า ถ้าเราชนะแล้วจะทำยังไงต่อเราแพ้จะทำยังไงต่อ
นั่น ฮะ
แต่เขายังพูดบ้างไม่ได้คือเราสู้ต่อ
เรานี่คือพวกโหวตโนใช่ไหมรวมอภิสิทธิ์ใช่ไหมครับ
พวกไปใช้สิทธิ์ใช่ไหมฮะเราเนี่ย
เราในฝ่ายอภิสิทธิ์มันไม่ใช่พวกเรานะ
อภิสิทธิ์บอกโหวตโน
มันก็พูด มึงฟังดิอภิสิทธิ์โหวตโนนะแต่ให้ประยุทธ์ร่างขึ้นเองไอ้เนี่ยมันยิ่งกว่าโหวต
ก็นั่น ก็เขาก็บอกว่าเสียงโหวต
มันยิ่งกว่าโหวตเยสอีกไอ้ห่า
เสียงโหวตเขาก็เคลมไม่ได้ว่าชนะเผด็จการถูกไหมล่ะ
ประชาธิปัตย์นี่ขอโทษนะครับประชาธิปัตย์
เขามาดักทางไว้อะ
ประชาธิปัตย์สุเทพกบสนะ
บอกเอา
กับไอ้คสช กับตุลาการศาลหิงซวยกับกษัตริย์มันพวกเดียวกันครับ มันมาเล่นละครลิงให้ดูมันกลัวตกกระแสเหมือนเมื่อก่อนมันแยกเป็นสองพรรคไอ้สนั่นไปตั้งพรรคมหาโจรมหาชนอะไรของมันนะมหาชนนะนะ คือมันแยกทางกันเดินน่ะ ประชาธิปัตย์จริงๆอ่ะมันพูดว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าปราบโกงไม่ถึงที่สุด
ครับ
มันพูดนี่ ฟังดูดีๆนะมันไม่ใช่เลยนะ มันไม่เห็นด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่มันเห็นด้วยต้องใช้หนักกว่านี้
อืม
มันบอกให้ไปร่างเองไอ้ประยุทธ์ก็บอกว่า ผมไม่ได้ร่างเองนะผมใช้คนอื่นร่างเพราะว่าผมไม่มีความรู้ครับเขาให้มาปล้นผมก็ปล้นเท่านั้นเองส่วนจะเขียนอะไร
ว่า ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น
ก็หมายถึงว่าเขาเขาเขาบอกว่านั่นเขาก็คือเสียงโหวตโนคือเขาอยากให้ประยุทธ์ร่างใหม่เพราะว่ามันปราบโกงไม่พออะไรของเขา
เราต้อง เอออะไรแบบนั้นน่ะ
ถ้าเกิดว่าเราฝ่ายโหวตโนเองก็ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีแต่กลุ่มที่รณรงค์ว่าโหวตโนมาโหวตโน
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องโหวตโนเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเลยนะเป็นซีรีส์เลยว่ามึงโกงโกงคืออะไรของมึงที่มึงปราบโกงเดี๋ยวตอบไปคำถามหนึ่งนะ
ค่ะ ครับผม
ไอ้คำถามนี้สรุปที่อาจารย์สมศักดิ์ว่าผมว่าอย่าไปซีเรียสเลยนะ
ครับ
เขาจะโหวตโนโนโหวตช่างเขาเถอะเพราะว่าผมเชื่อว่า
ยังไงก็ผ่าน
ผมเชื่อว่านะครับไม่ยังไงก็ผ่านผมเชื่อว่า ฝ่ายประชาธิปไตยนะเขาแสดงเฉพาะขั้นนี้ได้ตรงนี้แต่เขาไม่ได้แค่นี้นะครับแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่า เราจะเจอกันเมื่อถึงวันชนะเมื่อถึงวันที่เราประกาศเป็นสหรัฐหรือเป็นสหพันธรัฐ
ตอนนี้ครับคุณลุงฮะเรื่องการไปใช้สิทธิ์โหวตโนโนโหวตเนี่ย อันนี้ข่าวแพมๆบอกมาแล้วฮะว่ากกตเนี่ย ได้กำหนด ว่าหลังการลงคะแนนนั้นเนี่ยประชามติเนี่ยการนับคะแนนเนี่ยเขาจะไม่นับที่หน่วยจะมีการไปนับที่ศูนย์กลางโดยให้ทหารมารับ
อ่า อ๋อ
อ๋อ เออเนี่ย
แล้ว
เริ่มละลุงคุณลุงเนี่ยยังไม่ทันนับเลยเนี่ยโหวตโนโหวตโนมันมันเล่นละเล่นละเตรียมละคุณลุง
คือ
ครับเรา
คุณคุณดูโพลมานะไอ้กรุงเทพโพล อ่าเป็น ของมกรุงเทพ
ครับ
รู้สึกจะเป็นมกรุงเทพไหมมกรุงเทพของเจริญคันธวงศ์นะประชาธิปัตย์ แล้วพอมันพ้นตำแหน่งมาให้คนอื่นตั้งก็ไปนั่งสนชเหมือนกันไอ้พวกเนี่ยเป็นพวกของประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นนะโพลของมันเนี่ยเพื่อรองรับการโกงเหมือนในนิด้าโพล
อ๋อ
สมัยที่มันสำรวจโพล exit poll ทุกสำนักบอกประชาธิปัตย์แพ้ในกรุงเทพสุขุมพันธ์จะแพ้พงศพัฒน์ใช่ไหม
ฮะ
ทุกโพลบอกแต่มันมีโพลหนึ่งที่ค้านก็คือนิด้าโพลของไอ้สมบัติธรรมเชนวงศ์
ฮะ
ของไอ้ไอ้สูตวาทินนี่นะซึ่งก็เป็นคนล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มันทำโพลขึ้นมาเพื่อรองรับการโกงของมัน
อ๋อ
คือโพลจริงๆกับประชาชนมันไม่เอาเพราะประชาชนจริงๆนะข้อที่หนึ่งประชาชนสนใจปากท้อง
ฮะ
ข้อที่สองทหารเนี่ยนะ ไม่มีปัญญาครับ ทหารหากินหารับประทานหาแดกด้วยวิธีการที่บอกว่ามันไม่โกงซึ่งไม่จริง มันบอกว่าคนอื่นเก่งแต่โกงมันบอกทักษิณไม่เก่งไม่ได้เพราะทักษิณเขาเก่งเขาถึงรวย ใช่ไหมทักษิณเก่งทั่วโลกยกย่องเก่งแต่โกงไง
เออ
ไอ้คำว่าโกงมันเป็นข้ออ้าง คือถึงกูไม่เก่งแต่กูไม่โกงอ่ะ
แต่ทหารจริงๆเนี่ย
โตขึ้นมันจะเน้นอย่างเดียวโตขึ้นไม่โกงแล้วไอ้เก่งมันไม่พูดยังไงเปรมไม่พูดคำว่าเก่งเพราะมันเป็นคนไม่เก่ง พวกไอ้เปรมองคมนตรีทุกคนเป็นคนไม่เก่งครับแต่เป็นคน ไม่รู้โกงไม่โกงนะ
คือไอ้พวกเนี้ย
เขายังรักษาระบบมาได้ขนาดนี้เขายังไม่เก่งอยู่ครับ
มันไม่ได้เก่งหรอกครับคือมันเก่งจริงนะคนเก่งเขาจะไม่เอาระบอบนี้เพราะระบอบนี้มันไม่ทำให้คนเก่ง
องคมนตรีเนี่ย
ระบอบนี้คือระบอบสกัดคนเก่งครับเก่งไม่ได้ คุณสังเกตคนเก่งอยู่ไม่ได้หรอกคนเก่งที่สุดของมันคือใครครับสุขุมพันธ์โคตรเก่งอะมึงดูดิโอ้เรือเออเรือเออ
อืม
กูรักอะไรที่มันพูดอะไรกูฮะใช่ไหม
อย่าดูถูกกู
อย่าดูถูกกูนะเว้ยอย่าดูถูกกูเนี่ยคนเก่งที่สุดของประชาของไอ้ฝั่งศักดินาครับ คนเก่งสุดของมันคือใครปิยธร พลอยปลื้มเนี่ยเก่งที่สุดคนเก่งสุดมันคือไอ้กรเจตกวณิชคนส้นตีนแบบนี้เก่งที่สุดมันได้เท่านี้เองเพราะเชื้อมันเนี่ยมันเป็นอินเซส มันเป็นเชื้อปัญญาอ่อนนะพูดตรงๆนะ
นี่คุณกำลังบอก
เป็นเชื้อแบบนั้น
ลุงไปดูถูก
ลุงกำลังบอกว่าเออพวกราชนิกูลนี่ปัญญาอ่อนหมดเลยเหรอ
เชื้อชาติเขาโอ้โห
เพราะอะไรครับข้อที่หนึ่งเชื้อมันอ่อนข้อที่สองนะ โดย behavior science เออวันนี้ภาษาอังกฤษหนึ่ง
เออ
พฤติกรรมศาสตร์การเลี้ยงดูนะมันไม่มีความจำเป็นต้องดิ้นรน
อ๋อ
ที่ไม่ดิ้นรนมันจะไม่แข็งแรง
ไม่ต้องปากกาตีนถีบ
ผมถามคุณนะนักกีฬาไม่ซ้อมจะแข็งแรงไหม นักกีฬาต้องซ้อมต้องฟิตใช่ไหม
ครับ
นักกีฬานี่หัวใจจะเต้นต่ำกว่าคนปกตินะครับคนปกติเต้นเจ็ดสิบสองมันเต้นหกสิบบางคนปียพงษ์ผิวอ่อนตอนฟิตฟิตเต้นห้าสิบเอง
อืม
อืม
จะเต้นน้อยแต่มันสูบฉีดแรงอ่ะ หัวใจจะแข็งแรงมากเพราะมันฟิตตลอดครับ ไอ้คนที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองเป็นเจ้าเป็นพระบรมมันจะเก่งได้ยังไงเป็นหม่อมราชวงศ์แม่งที่ดินสวนผักกาดแล้วมันวางผักกงผักกาดวางผักกาดดองเนี่ยนะ
เขาก็มีคนก้าวหน้าก้าวหน้าลุงก็ไปดูถูกชื่อชาติได้ยังไงล่ะ
มันจะก้าวหน้าอะไรคือ อย่างไอ้ท่านมุ้ยเนี่ยนะตระกูลยุคคนเมื่อก่อนรวยชิบหายเดี๋ยวนี้แม่งกินไปถามดูมันมีกี่คนมีผัวกี่คนเต็มไปหมดเลยมันมั่วชิบหายเลยกินเหล้าเมายาจนชิบหายหมดวางบนขายหมด จนต้องไปอาศัยเจ้าอาศัยสิริกิติ์สร้างหนังสุโยไทยพระนเรศวรไม่รู้กี่เวอร์ชัน หาแดกกับการโปรโมทเจ้าซึ่งเป็นเจ้าตกกระป๋องอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกท่านมุ้ยมันใหญ่กว่าอีกนะไปหารับใช้ไอ้เจ้าวงมหิดล เพราะฉะนั้นนะ โดยกรรมพันธุ์มันไม่ใช่คนเก่งนะมันผสมพันธุ์กันเองครับมันเสียพันธุ์อันที่สองคือ โดยระบอบมันเนี่ยมันมีแต่คนประจบไม่ต้องดิ้นรนเสียโอขอโทษนะครับมันเรียนเรียนอะไร ไปอยู่กับท่านทูตไปทำลูกสาวเขาท้องหมดจนไม่มีใครรับจนต้องไปเรียนอะไรไปเวสปอยเขาก็ไม่รับไปนู่นไปนี่ไปจบดันทุนซึ่ง คนไทยไม่รู้จักไม่รู้จักตอนเสียโอเรียนในดันทุน
ลุงขออนุญาตถามตรงถ้าถ้าสมมติอย่างที่ลุงมารณรงค์เรื่องให้เป็นเอ่อเปลี่ยนระบอบเปลี่ยนอะไรเนี่ย ลุงคิดว่าระบบการร่างรัฐธรรมนูญของระบบระบอบที่ลุงเสนอว่ามันเปลี่ยนระบอบเป็นระบอบใหม่ไม่ดีกว่ามันจะ ร่างยังไงมาแบบไหนที่มายังไงโดยใคร
โดยใครใครจะมาร่วมร่าง
ใครจะเป็นคนร่างหรือว่ารูปแบบใครเป็นคนกำหนดหรือว่าเอารากฐานมาจากฉบับไหนของไทยมาก่อนหน้า
ครับ
คุณไม่ต้องลากฐานหรอกง่ายๆนะ
นี้หรือเปล่า ฮะ
คุณเอาความจริงเอาแผนที่ประเทศไทยมากาง
ครับ
ประเทศไทยมันมีกี่ภาคจังหวัดมันมีอะไร
สี่ภาคอ่าอ่าอ่า
แล้วคุณกระจายทรัพยากร กระจายอำนาจการปกครอง ให้ประชาชนเป็นเจ้าของจริงๆอันที่หนึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอันที่สองเป็นเจ้าของทรัพยากรมีสิทธิตัดสินใจเหมือนสหรัฐเนี่ยเหมือนประเทศที่มันเจริญสหพันธรัฐเยอรมันไง
ฮะ
ประเทศที่เข้มแข็งประชาชนมันต้องการมันมีใครปฏิเสธไม่อยากได้อำนาจไม่อยากได้ทรัพย์
คนขวาขวาหน่อยเขาก็บอกไม่ไม่เป็นการแบ่งแยกดินแดนหรอถ้าเราให้อำนาจปกครองเต็มกับคนในพื้นที่แบบนั้น
ไอ้การรวมศูนย์อำนาจสมัยรัชกาลที่ห้านะปฏิรูปจากกีแล้วมันแดกคนเดียวอะ
อ้าว
แล้วเสร็จแล้วคุณไม่ให้สิทธิเขาถามว่า คุณเห็นคนอื่นไม่ใช่คนเนี่ย คุณเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นส่วนกลางดีที่สุดคุณจะตั้งสังฆราชเองอะไรเองกำหนดอะไรเองจากส่วนกลางนะซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันล้มเหลว สมัยโรมัน
ครับ
เป็นอาณาจักรไม่ตีไปทั้งโลกมันยังอยู่ไม่ได้เลยเพราะมันรวมศูนย์อยู่ที่เดียวครับถึงจุดหนึ่งมันก็เสื่อม ไอ้การทุนที่ที่สุดก็คือว่าการจะต้องหมุนเวียน การหมุนเวียนคุณจะผูกขาดไม่ได้จะต้องมีการผลัดเปลี่ยนมีการเลือกมีการตรวจสอบ
ถ่วงดุลอำนาจกัน
มีการสรุปเออมีการโต้แย้งมีความเห็นต่าง ตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นหลักประกัน มันเรียกว่ามันเป็น dynamic ไง นะมันเป็น dynamic
แล้วจะออกแบบยังไง
ทีนี้คุณถามว่าจะออกแบบไงมันไม่ยากหรอกคุณดูอเมริกาทีแรกมันก็มีสิบสามรัฐก็มาประชุมกันครับ
จะเอาอเมริกาตั้งต้นเหรอครับ
แล้วแต่ละรัฐมันก็เอาประโยชน์ของมันมาพูดพูดถึงว่า ทีแรกเลยคุณยึดอำนาจเนี่ยไม่ยากประเทศไทยเนี่ย มันมีหลักง่ายๆซึ่งเป็นหลักทั่วโลกเขาใช้มาเยอะแล้วคุณไม่ต้องเอาประเทศไหนหรอก
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันมันมันไม่ได้ยากร่างรัฐธรรมนูญนะขอโทษนะครับ ลิงที่ไหนก็เขียนได้มันง่าย มันง่ายเพียงแต่ว่า ไอ้ที่มันเขียนทุกวันนี้นะเขียนให้มันยากเพื่อมันซ่อนไงเพื่อมันปล้น เวลามันหลอกคนมันต้องปล้นต้องหลอกต้องลวงเหมือนนักเล่นโกลเนี่ยเหมือนพวกพมดหมอผีมันจะสวดมนต์ไม่ให้คุณรู้หรอกมันยังยัง พวด ซึ่งมันก็หลอกคุณนะนะ ไอ้ของตรงๆมันไม่ต้องหลอกเราทำให้คุณเห็นในการทดลองวิทยาศาสตร์ไง ของจริงๆนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นตรงๆเลยคือว่า ประชาชนเนี่ย คุณเป็นประชาชนใช่ไหม หลักง่ายๆคุณเคารพในความเท่าเทียม คุณกระจายอำนาจให้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกผู้ปกครองของเขาเอง ให้ทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับทรัพยากร
ในท้องถิ่น
ได้รับเรียกว่าความสมบูรณ์ความมั่งคั่งไม่ใช่ว่าประชาชนจนแต่กษัตริย์ผู้พลรวยที่สุดในโลกอันนี้ไม่ผิดแล้ว
นี่นี่ลุงกำลังพูดถึงมลรัฐซึ่งดูแลกันเองภูมิภาคใครภูมิภาคมันหรือเปล่าครับ
แล้วใครจะเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญที่จะ
ใช่
รวมมลรัฐอะไรพวกนั้นอยู่ได้
ใครคุณก็ร่างใครๆก็ร่างได้คือข้อที่หนึ่งนะ ไอ้พวกอย่างนี้เนี่ยคุณไปดูคณะราษฎรเขาก็ทำมาก่อนแล้ว ประชาธิปไตยมันมีทั่วโลกครับเผด็จการมันมีไม่กี่แห่งคุณไปดูอองซานซูจีก็ยังได้เลยเขาเพิ่งทำ ประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องพื้นๆซึ่ง ประเทศไทยมันพยายามขัดขวางว่านักการเมืองโกงคือพยายามบิด ของจริงๆนะในตำรามีครับตำรารัฐศาสตร์เล่มแรกมันก็มีบอกประชาธิปไตยคืออะไรหลักการอะไรมันมีบอกหมดแล้ว
ครับ
มึงเขียนตามนั้นแต่ว่าไม่ได้ครับบทเฉพาะการเนื่องจากประเทศไทยไม่เหมือนประเทศอื่น
ถ้า
ฝรั่งกินแอปเปิลเรากินบางมดอะไรมึงพูดเพ้อเจ้อคือมึงจะบิดนะนักการเมืองมันโกงเราต้อง ฉบับปราบโกงกูถามในโลกนี้มีฉบับปราบโกงมีมีไหมฮะมึงไปค้นตั้งแต่สมัยฟลินสโตนนะ ถึงต่อไปดาวอังคาร มันมีฉบับปราบโกงเนี่ยฮะ
ก็คนมันจะปราบผีไปสร้างเรื่องผีมันจะทำยังไงอ่ะเออ
เอาอย่างนี้ลุงถ้าถ้านับในระบบประวัติศาสตร์ไทยมาเนี่ยลุงคิดว่ามีรัฐธรรมนูญสักฉบับไหมที่ลุงพอยอมรับเนื้อหาได้หรือว่าคิดว่าจะเป็นต้นแบบหรือว่าอะไร
ใช่ มัน ต้นแบบก่อนที่ไอ้รอเจ็ดมันวงเล็บชั่วคราวอะเราเอาเป็นถาวรเอาเป็นค้างคืนก็ได้นะไม่ต้องชั่วคราว
แต่ว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนมาหลักของตัวบะตัวบทบางอย่างหรือเปล่า
มันไม่ต้องแล้วครับคุณสามสี่คำของลิงคอล์นนะประชาธิปไตยเป็นของประชาชนมาจากประชาชนเพื่อประชาชนจบแล้ว เป็นของต้องเป็นของจริงๆไม่เป็นของโดยมีกษัตริย์ไม่ใช่ครับไม่ต้องมี
ไม่ต้องอันมีนะ
เป็นของจริงๆมาจากคือใครก็เป็นได้คุณก็เป็นได้บ้าๆบอๆไอ้ทรัมป์ยังเป็นได้เลยใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้เป็นครับ
ก็ยังไม่ได้เป็นแต่มันเป็นได้ไงใครๆก็เป็นได้คุณไปอยู่ที่นู่นนะคุณรีบๆไปขอสัญชาติอเมริกาเขารับปีละห้าหมื่นนะเดี๋ยวคุณก็ได้เป็น
ลุงฮะขอนอกเรื่องนิดหนึ่งฮะอีทีนี้สหพันธรัฐกับสหรัฐเนี่ยมันต่างกันยังไง
แล้วสาธารณรัฐอะไรเนี่ยมัน
เออเออเออมันมันสหพันธรัฐกับสาธารณรัฐมันต่างต่างกันตรงไหนมันแยกกันตรงไหน
อะไรมันทำไม
ก็จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ผมจะตอบ
อ้าว
ครับ
ครับ
เอ่อตอบที่ไม่รู้แหละ
เออ นี่พี่เจียมาเดินกันดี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 กันดักฟังอยู่
คือ สาธารณรัฐเนี่ยนะมันก็คือเป็น republic เป็นรัฐของประชาชนครับประชาชนก็ขึ้นมาสหพันธรัฐก็คือว่าเนื่องจากประเทศนั้นมีความแตกต่างอย่างประเทศไทยคนเนี่ยบางคนบอกคุณไม่เห็นด้วยกันแล้วแต่คุณนะ
อ๋อครับผม อ๋อ เออ
ประเทศไทยในภาคเหนือส่วนหนึ่งอีสานกลางใต้มันไม่มันไม่เหมือนกันคนละเรื่องกันเพราะนั้น
คนละเรื่องเลยเออเออ
คุณต้องให้สิทธิ์เขามากสักหน่อยหนึ่งมีความแตกต่าง ถ้ามันเหมือนกันหมดแต่อ่อนแอหมดคุณจะไหมไอ้จอม
เขาบอกให้
เหมือนกันหมดแล้วเป็นหนึ่งเดียวกันนะชิบหายโดนคอสช
ให้แตกต่าง ทางอัตลักษณ์ในระดับหนึ่งแล้วไงถ้าถ้าเขาบอกว่าปัจจุบันก็ให้แตกต่างในทางอัตลักษณ์ในระดับหนึ่งแล้วหรือเปล่า
บีบคอ ไม่ใช่ครับ ไอ้นั้นมันเอาไว้โชว์
ฮะ
เอาเอาไว้โชว์เวลาออกทีวีแล้วเวลา
แต่ตัวกฎหมายยังไม่ได้ให้อำนาจ
คือคนเราเนี่ยนะ
กระจายสู่
ให้เขามีศักยภาพตามที่ความเชื่อของเขา ให้มีศักยภาพให้เขาได้เลือกของเขาเอง ไม่ใช่ว่าคุณเอาคนที่มันต่างสมัยรห้าชัดเจนเลยครับที่คุณเอาลูกรห้าหลานรห้าเนี่ยไปปกครองเขานะเป็นเจ้ามงเจ้าเมืองแล้วคุณก็เลิกเขาหมดเลยประเพณีหนังส่งหนังสือเขาทุกอย่างคุณเลิก มันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นหรอกมันเพียงแต่ว่า ให้เขามีอิสระ อิสระเขาก็ได้ทำงานเขาเต็มที่
ครับ
คือต่อไปเขาจะพัฒนาไปเอง มันเป็นระบบที่เชื่อเคารพในมนุษย์เคารพในความคิดความเห็น ถ้าคุณบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้คุณไม่เคารพเขาอะ เขาไม่ต้องการแบ่งเขาแบ่งกันไปอยู่ยังไงภาคใต้แบ่งไปอยู่กับใครไปอยู่มาลายูมาลายูอยู่แล้วคุณคิดว่าดีอะ
เขาไม่ได้อยากอยู่ด้วย
เขาไม่ได้เรียกร้องเอกราชนะครับคือมันไปบิดเบือนน่ะ
ฮะ
เขาเรียกร้อง
สิทธิปกครองตนเอง
สิทธิเสรีภาพซึ่ง สมัยคณะราษฎรอาจารย์ปรีดีตกลงเขาไว้แล้วอะ
ฮายิสุหลงอับดุลกาเด
ตกลงแล้วโอเคโอเคเห็นว่าโอเคโอเคครับแล้วมาถึง
ทำไมยุคจอมพลพ
พอยุคจอมพ
จอมพลป
ยกไอ้เผ่าจับเขาไปฆ่าทิ้งเฉยเลยเอาไปถ่วงน้ำ
อ้าว
อืม
เห็นด้วยแล้วแล้วเขาจะคิดยังไง ก็เหมือน คุณยอมรับแล้วนะโดยหลักการคุณยอมรับแล้วคุณมีกสมไปทำไมกรรมการสิทธิกรรมการสิทธิ์คืออะไรกรรมการสิทธิแห่งชาติคืออะไรคุณเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับต่างสหพันธรัฐยังไงผมว่าคุณไปเปิดดู Google ดีกว่านะมันมันจะแม่นกว่า
ครับ
ครับ
ก็คือมันมีความเป็นรัฐที่มากขึ้นแ
ขนาดลุงยังยอม Google
ที่ที่ที่
ต่มีความเป็นแต่ละส่วน
ครับ ที่เราได้ยินตามหน้าสื่อเราจะได้ยินคำว่าสหพันธรัฐ
ราชอาณาจักร
สวิตอ่าสหพันธรัฐเยอรมนี
เออ
ราชอาณาจักร
สหราชอาณาจักรอะไร
เออสหราชอาณาจักรแล้วก็สหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยมันมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป
เออ
สหรัฐสหพันธรัฐ
สหราชอาณาจักรมันเป็น kingdom อยู่มันมีคำว่าราชคือเขาเขาให้เกียรติแต่จริงๆนะ
อยู่ใน kingdom ใช่ใช่ฮะ
มันก็จะเป็นสห
เขาเป็น kingdom เหมือนเรา
ครับแต่เขาเป็นสห
สห
อ๋อ
สหคือ
ของเราไม่มีสหไม่มีความสหใน
อ๋อ
คือเขามีแต่ละแคว้นแต่ละซึ่งมันแตกต่างมีสกอตแลนด์มีอิงแลนด์ของเขามี
ใช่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  และก็ยังมีอาณานิคมอยู่ทั่วโลกอีก
ตรงเป็น อาณานิคมเนี่ยเขาถือว่าเป็น Commonwealth
อ๋อครับ
ไม่ไม่ใช่อาณานิคมเขาถือว่าเป็นเครือจักรภพคำนั้นเขาเขาเลิกใช้แล้วเมื่อก่อนเป็นอาณานิคม
อ๋อ
ของไทยฝรั่งเขาใช้ Kingdom of Thailand หรือว่าอะไรหรือเปล่าครับ
ปัจจุบันเป็นเครือจักรภพ ของไทยเนี่ยเป็น the condom เอ้ย the the kingdom of Thailand เออ
Kingdom เขาเขียน ก็เป็นราชอาณาจักรหรือเปล่า
อ๋อ
ราชอาณาจักรอย่างเดียวครับอันตัวเดียวอันเดียวคือประหลาดมากตรงนี้มันใช้กับประเทศเล็กๆได้
ไม่มีสหราช
ประเทศเล็กซึ่งไม่มีความแตกต่างอย่างประเทศบูนงบูไนเนี่ยนะ
ครับ
หรืออะไรซาอุดิซึ่งเล็กกระติ๋วหลิวเนี่ยโอเคเป็นได้เพราะความต่างมันไม่มี
อ๋อ
ไอ้ที่สหพันธรัฐแล้วผมถามสวิตเล็กที่มันมันเป็นแล้วมันมันไม่ตายประเทศไทยใหญ่กว่าทั้งเยอะ ไปปั้นผีให้งูกลัวนักการเมืองกลัวเป็นหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกโอ้เดี๋ยวประเทศ ไอ้เรื่องโกหกประเทศหรือเขาเป็นเขาก็งงกูเป็นแล้วมึงรังเกียจกูวะ กูก็เป็นไปเยอรมันอุ้ยทีมอินชีแล้วก็เออมันเป็นสหพันธรัฐ อะไร กูก็แปลกมึงเชียร์เยอรมันใช่ไหมไอ้มูโรมูเลอร์เชียร์ชิบหาย กูกูเยอรมันด้วยคุณไปดูอิตาลีประเทศอื่นๆเนี่ยนะ
ฮะ มันเป็นสหพันธรัฐนะ
มันเป็นสหพันธรัฐเยอะแยะเยอรมันผู้หญิงด้วยประธานาธิบดีแล้วมึงไม่กลัวมันอ่ะ เวลามันเย้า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  คือไอ้เกาหลีเหนือพวกนี้มันก็เป็น ฮะมันก็เป็นกันไปหมดประเทศเขามีมึงอยู่คนเดียว อะไรว่าราชอาณาจักรไทยมันมีไหมประเทศใหญ่ขนาดนี้ไม่มีราชอาณาจักรอันเดียวไม่มีครับมันมี ไอ้ภูตรงภูฏานเล็กกระติ๋วหลิวมึงไปเทียบมันไม่ใช่
ครับ
ประเทศพวกนั้นขอโทษนะเล็กกว่าจังหวัดประเทศเราอีก
อ๋อ
ไอ้ไอ้ทรัพยากรก็นิดหน่อยครับอยู่บนเขา
โอ้ครับคุณลุงฮะโอเคฮะเราก็คงจะเบรกไว้
อ่ะเดี๋ยวมา อ่ะเบรกไว้ช่วงหนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า
สักครู่หนึ่งพี่น้องหน้าซีบอกทิ้งคำถามไม่ได้นะฮะ
โอ้ถึงพันคนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
เออก็ขอบคุณมากครับพี่น้องก็หนึ่งแน่นเช่นเคยนะฮะก็พักสักครู่ครับช่วงหน้าพบกันครับ
ครับพักช่วงหน้าพบกันครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
เธอรวมรณรงค์ประจันใครกันมันคงยืนหยัดทางฉัน นอกแนวประการปิดกั้นมีโลกใหม่ๆที่ปรารถนา เธอร่วมสู้ด้วยกันให้ได้มาสู่สิทธิสู่เสรี เธอได้ยินผู้คนร้องไหมร้องเพลงนั้นไงเพลงคนฟังโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้วเมื่อหัวใจเป็นระรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัวกองและชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมาอย่างรุ่งรุ่งวัน จะให้ได้ไหมหมดที่ให้ได้ชูธงของเราก้าวกรีธาไป อาจมีล้มมียังอยู่คงเธอจะยืนตรงลองสู้ดูไหม เลือดของผู้ปลิชีพจะอาบนอกทุ่งถนนแดงจากา เธอได้ยินผู้คนร้องไหมร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้วเมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัวกลองและชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมาอย่างรุ่งรุ่งวัน